ตอน1รวมตัว ตกลงตามนี้นะคะ ฝ่ายหญิง รีบสรุป รีบจบประเด็นสนทนาระหว่างกัน เตรียมพร้อม เพื่อรับมือกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังมาถึง หมายความว่าปล่อยให้คนอื่นคิดกันไปเอง ว่าเราเป็นคู่รักกันแล้ว เอางั้นเลยหรือครับ คุณนาง ฝ่ายชายแอบยินดี แม้จะเป็นเพียงข้อเสนอเพื่อรับมือสถานการณ์ก็เถอะ ถึงขั้นนี้แล้ว คงต้องแบบนี้แล้วล่ะค่ะ หรือคุณดิดขัดข้องอะคะ คุณนาง ฝ่ายหญิง รีบพยักหน้าชวนให้คุณดิดฝ่ายชายเห็นด้วยและว่าตามกัน ที่จริงผมยินดีมากต่างหากล่ะ ที่เราจะเล่นบทคู่รักหลอกตาคนอื่น แต่จะยินดียิ่งกว่าถ้าเรา คุณดิดฝ่ายชาย จะยินดียิ่งกว่า ถ้าข้อตกลงที่เพิ่งรับปากไปจะเป็นมากกว่าแค่ข้อตกลง นั่นใช่พวกเขาไหมคะ นาง ห่างตาเหลือบเห็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังจะมาถึง ดิดหันตาตาม เห็นรถกระบะสีดำกำลังแทรกเข้ามาในเหตุการณ์เตรียมกันก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นพวกที่นัดมารับเราสองคน ใช่ พวกเขามาถึงกันแล้ว รถกระบะกลางเก่ากลางใหม่ แต่งสติกเกอร์โฆษณากิจการทัวร์เดินป่าด้วยภาพลักษณ์ชัดเจน ทั้งยังเห็นอีกหลายคนนั่ง ยืน บนหลังกระบะที่บรรทุกบรรดาเป้ใบใหญ่หลายใบ กับอุปกรณ์แปลกตาอีกเต็มคันรถ ไม่ผิดแน่ น่าจะเป็นรถของทาซานบอย สวัสดีค่ะ คุณดิดกับคุณนางใช่ไหมคะ หญิงสาวหน้าคม ลดกระจกประตูรถพร้อมทักถามให้แน่ใจ ว่าใช่ลูกค้าตามที่นัดหมายไว้ให้มารอที่สี่แยกใหญ่บนถนนสายบายพาสก่อนจะแยกเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช ใช่คู่นี้แน่หรือไม่ ไม่น่าผิดตัว คู่รักกับเป้ใบใหญ่สองก้อนกองข้างตัว และกำลังยืนรอบนฟุตบาทข้างทาง ห่างสี่แยกใหญ่ของถนนสายหลักที่รถทัวร์จากกรุงเทพจะจอดให้ผู้โดยสารลงก่อนเลี้ยวเข้าสถานีขนส่งในตัวเมือง จากที่เห็นจำนวนคนตรงตามจำนวนที่สมัครทริปมาเป็นคู่ แถมชายหญิงคู่นี้ยังแต่งตัวเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมตามนัดหมาย คงเพิ่งมาถึงเพิ่งลงรถตอนเช้าตรู่ตามตารางเวลารถทัวร์และตรงตามที่โทรรายงานพิกัดเป็นระยะระหว่างการเดินทาง ชายหญิงทั้งคู่พยักรับว่าใช่เจ้าของชื่อ คุณดิดกับคุณนาง หญิงหน้าคมลงจากรถ เข้ามารับรองทั้งสอง พร้อมเรียกเด็กหนุ่มจากหลังกระบะมาช่วยกันขนเป้เดินป่าของลูกค้าไปวางกองรวมกันในกระบะหลังรถ แล้วเชิญคู่รักนักเดินป่ามือสมัครเล่นเข้าไปนั่งส่วนแคปของรถ สวัสดีครับ เสียงสั้นๆพร้อมยิ้มน้อยๆ รอบฟันขาวชัดจากที่นั่งหลังพวงมาลัยในรถ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดิดและนางในฐานะสมาชิกเพิ่งมาถึง ขยับพื้นที่ให้กันและกันในส่วนแคปลงตัวแล้ว รีบงัดมือรับไหว้ระยะประชิด ทักทายสวัสดีอย่างเป็นทางการในแคป สานสายตา รับรู้ระยะใกล้กับที่เห็นหน้า จำได้จากรูปที่ลงในเว็บไซต์ รูปหน้าแบบนี้เห็นตัวจริงครั้งแรก แวบเดียวก็ อ๋อ ทาซานบอยตัวเป็นๆ คุณทาซานบอย ดิดหางเสียงสูง เรียกกับเจ้าของชื่อเต็มยศ เหมือนจะย้ำให้แน่ใจ เรียกพานก็ได้ครับ ง่ายกว่า ทาซานบอย หรือพานบอย ยืนยันตัวตน ตัวจริงเสียงใสๆ แล้วส่งสายตาบอกสาวหน้าคมในที่นั่งข้างกันให้เข้าประเด็นสรุปตารางกิจกรรมของวันนี้ เอาล่ะ มากันครบทุกคนแล้ว เดี๋ยวเราไปสมทบกับพวกที่รออยู่ที่ปั๊ม แล้วตรงเข้าอุทยานกันเลย คุณดิด คุณนาง หิวหรืออยากเข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ คุณแจง สาวหน้าคม รายงานตามกระบวนการอย่างชำนาญ ผมเข้าห้องน้ำเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนลงรถแล้วครับ ผมไม่หิวนะ คุณล่ะครับ คุณนาง ดิดตอบตัวเอง แล้วหันถามเอาใจใส่นาง นางก็ยังไม่หิวค่ะคุณดิด เพิ่งกินขนมของรถทัวร์เมื่อสักพักเอง อีกอย่างเช้าๆอย่างนี้นางไม่ทานอะไรหนักท้องค่ะ นางตอบดิดพร้อมพยักหน้า แสดงตัวพร้อมสำหรับกิจกรรมต่อไป ดีครับ งั้นว่าตามตารางกันเลย ขาขึ้นมีเวลาเยอะหน่อย ก็คงถึงที่พักไม่ดึกนัก พานบอยแจง แล้วยื่นคอเหนือพวงมาลัย เอียงหน้ามองฟ้าจากใต้หลังคารถ เพื่อประเมินสภาพอากาศของวันนี้ ดิดกับนางเหมือนจะเข้าใจได้เองจากน้ำเสียงและสำนวนเจรจาที่เคยคุยกันในรายละเอียดเรื่องทริปเดินป่าผ่านทางเมลและที่คุยกันทางสาย คงเป็นหน้าที่รับผิดชอบของคุณแจง สาวหน้าคมที่เป็นคู่ชีวิตของคุณพานบอย ฟ้องจากตำแหน่งควบคุมพวงมาลัยรถติดสติกเกอร์ประกาศกิจการทัวร์เดินป่า คุณแจงทำหน้าที่ติดต่อประสานงานและผู้จัดการภาคพื้นให้กับสมาชิกร่วมทริปเดินป่าเขาหลวง ส่วนหน้าที่ภาคสนามอยู่ในความรับผิดชอบของทาซานบอยหรือพานบอยนั่นเอง ตอนแรกนึกว่าพวกน้องๆข้างหลังรถซะอีก ไหนว่าทริปนี้มี3คู่6คน น้องๆนี่ผู้ชายกันทั้ง3คนเลยนี่ครับ หรือว่า ดิดหันตามองสงสัย ไม่กล้าคิดเสียงดังกับที่กำลังจะเดา โอ้มด เกียรติ น้องๆเขาเป็นลูกหาบค่ะ คุณแจงช่วยแจกแจงก่อนจะเข้าใจกันผิด ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันคะ นางแทรกถามหาพิกัดของตัวเอง นครศรีธรรมราช พวกคุณเพิ่งมาจากทางหลวงสาย4 ตัดเข้าเส้น 41 พอถึงสุราษฎร์แล้วรถทัวร์จะใช้เส้น 401 เพื่อเข้าอำเภอท่าศาลา แยกเมื่อคู่ที่คุณเพิ่งลงไงครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ที่ตั้งอยู่ตอนกลางของเทือกเขานครศรีธรรมราช ด้วยภูมิศาสตร์ของแนวสันเขาที่มีหลายยอดและผืนป่ายังอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบชื้น กินพื้นที่ข้ามจังหวัด จนได้รับขนานนามว่าหลังคาแดนใต้ ส่วนโปรแกรมของเราจะใช้เส้นทางขึ้นยอดฝามี หรือยอด1,600 ตามที่คุณแจงได้บอกไว้ พวกคุณคงเตรียมสภาพร่างกายและจิตใจมาพร้อมสำหรับการเดินทาง3วัน2คืน รับรองว่าป่าเขาหลวงคนไม่เยอะเหมือนที่อื่น ที่นี่เราจำกัดนักท่องเที่ยวไม่เกิน15คนต่อวัน ดังนั้นตามที่คุณระบุว่าต้องการเข้าถึงธรรมชาติ รับรองเลยครับว่าทริปนี้ไม่ผิดหวังแน่ พานบอยหันมาร่ายยาวให้ความกระจ่าง ย้ำความมั่นใจในความต้องการของลูกค้า สมาชิกอีก4คน 2คู่ รออยู่ที่ปั๊มน้ำมันตามนัดหมาย แต่ดูจากท่าทางการวางตัว เดาว่าคงจะรอกันอยู่สักพักใหญ่ๆแล้ว วี่แววบรรยากาศอึมครึมปกคลุมเหมือนอยู่ใต้เมฆคล้ำอั้นฝน สีหน้าฉายชัดว่าเซ็งจะรอ ฝ่ายชาย2คนออกอาการเย็นชา และแน่นอนว่าประกายเยือกจากสายตาฝ่ายหญิงทั้งสองก็ด้วย ฉายชัดนี่หรือเปล่าที่เขาเรียกกันว่าบรรยากาศมาคุ หนูจะสั่งน้ำอีกแก้วแล้วนะคะเนี่ย เด็กสาววัยรุ่นโพล่งปากออกมาดังๆเหมือนจะฟ้องอารมณ์ที่เป็นฝ่ายต้องรอนาน เอ้า ก็สั่งสิตูน ไว้เอาไปกินในรถก็ได้นี่ วัยรุ่นฝ่ายชายที่นั่งเหยียดขา ค้ำแขน เอนตัวเอกเขนกบนม้านั่งใกล้ๆกัน เงยคางต่อปากต่อคำกับเด็กสาวชื่อตูนที่ยืนตัวเอน เอวพิงไหล่ แขนค้ำพนักพิงม้านั่งที่เด็กหนุ่มเอกเขนก ทั้งคู่วางตัวแนบชิดสนิทสนมกัน เอ๊ะ วินนี่ก็ ตูนสะบัดฟัดเฟียด ใส่อารมณ์กับคนกันเอง แล้วงัดนิ้วดีดจิกที่หัวเบาๆ ทำโทษฐานไม่รู้ประสาในความหมายแฝงที่หวังสัพยอกผู้เพิ่งมาถึงที่ทำให้พวกเธอต้องรออยู่นาน ขอโทษจ้า พอดีวันนี้รถทัวร์ที่เพื่อนร่วมทีมของเรามาถึงช้ากว่ากำหนดนิดหน่อยนะ แจงเจรจาแจกแจงสาเหตุ แล้วรีบลงรถ ขยับเบาะให้คนในแคปขยับตัวตามกันลงมา คุณดิดกับคุณนาง สมาชิกร่วมทีมเราอีกคู่ค่ะ และคู่นี้ก็น้องตูนกับน้องวิน อีกคู่ก็คุณเฟียสกับน้องไพลำ รู้ชื่อเพื่อนๆร่วมทีมกันครบแล้วนะ จะได้เรียกกันถูก คุณแจงแนะนำตัวสมาชิกแต่ละคน ระหว่างที่ดิดกับนางกำลังตามกันลงมาตั้งหลักพร้อมหน้าพร้อมตากับชาวคณะ อ้าว นางเสียงต่ำ นาง เฟียสเสียงสูง เฟียสชายหนุ่มร่วมทริปอีกคนที่เมื่อครู่ยังกึ่งนั่งกึ่งนอน หันหลังไหล่ไม่ใส่ใจและดูเซ็งจะรอ แต่เอะใจกับชื่อคุ้นๆเคยได้ยิน แต่ตอนนี้อีกครั้ง ยิ่งกว่านั้นประหลาดใจเมื่อหันมาเห็นหน้าเจ้าของชื่อ ใช่เธอจริงๆ นางคนเดียวกัน พาให้ทั้งหมดทุกคนค้างหน้ากังขากับความบังเอิญครั้งล่าสุด รู้จักกันเหรอ ไพลำ หญิงสาวที่นั่งขนาบข้างฝั่งเดียวกับหนุ่มเฟียส ถามกระชั้นเต็มปากชัดคำ ด้วยสะดุดใจกับอาการประหลาดใจของเฟียสแฟนหนุ่ม รู้จักสิ ก็นาง คนนั้นไง เฟียสตอบไม่มองหน้าไพลำแฟนสาว ตายังงง ปากยังค้าง ซึ่งหน้านาง ต่อหน้าสมาชิกทริปเดินป่าที่เพิ่งมาถึงคนล่าสุด ไม่สิ ผู้ล่าสุด ผมดิดครับ สวัสดีครับทุกคน นี่คุณนาง ปั๊มนี้มีมินิมาร์ทด้วย เห็นคุณนางว่าจะหาซื้ออะไรก่อนขึ้นเขาไม่ใช่หรอ ถ่านไฟฉายด้วยหรือเปล่า ของคุณ3ก้อนใช่ไหม เดี๋ยวผมไปดูให้ แล้วเอาอะไรเพิ่มอีกไหม เผื่อลืมคิด จะได้หาซื้อซะที่นี่เลย ดิดรับเป้ของเขาและของนางมาวางกองใกล้ตัว แล้วหันถามเอาใจใส่ถึงการเตรียมสัมภาระให้พร้อมออกตัวเดินป่า แน่นอนว่าการวางตัวของดิดต่อตาซึ่งน่าชัดว่าชายหญิงที่เพิ่งมาถึง ยืนยันสายตาและด้วยการเอาใจใส่ซึ่งกันในสถานะ คู่รัก take care ดูแลกันและกัน ขอบคุณค่ะ แต่รอแป๊บนะคะดิด สวัสดีคุณเฟียส สบายดีนะ บังเอิญจัง คุณแจงคะ เดี๋ยวขอนางไปช็อปอะไรนิดหน่อยก่อนนะ ไม่เกิน5 นาทีนะคะทุกคน นางทักทายผ่านๆตากับคนเคยรู้จักที่มาเจอกันอีกครั้ง แล้วออกตัวให้ตัวเองและคู่รักขอเวลาเก็บตกหาซื้อของอาจจำเป็นต้องใช้ คุณดิดไม่ต้องเอากระเป๋าลงหรอกครับ เดี๋ยวเราไปรถคันนี้กันเลย ถ้าจะซื้ออะไรก็ที่นี่เลยก็ดี ทุกคนด้วยนะครับ ขาดเหลืออะไรอีกไหม ขอย้ำว่าแค่ของใช้จำเป็นเท่านั้น พยายามอย่าแบกน้ำหนักมากนัก แล้วเดี๋ยวเราจะยิงยาวเข้าอุทยานกัน ไม่แวะไหนอีก พานบอยกำชับ ทำความเข้าใจพร้อมหน้ากันทั้ง6คน สมาชิกทริปเดินป่าเที่ยวนี้ งั้นผมฝากกระเป๋าไว้นี่ก่อนนะครับ พานบอย ปะ คุณ ดิดหันจับข้อมือนางจูงเดินเข้าไปในมินิมาร์ทของปั๊มน้ำมัน เธอ นางคนนั้นน่ะหรอ คนที่เกิดวันเดียวกับฉัน งั้นสิ น้ำเสียงยะเยือก สายตาจับพิรุธไพรำวางตัวบนเฉลียงร้านกาแฟ ถามย้ำพร้อมจิกมอง จ้องจับในตาคนของตัวเอง เฟียสเหมือนจะเพิ่งรู้ตัวว่าหลุดปากไป พยายามเก็บอาการประหลาดใจไม่ให้ชัดเกิน คนนี้หรอที่ทำคุณจำวันเกิดของฉันกับเธอสลับกัน วันเดียวกันแต่คนละเดือน แล้วนี่ ไอ้ยะ เลิกกันแล้วยังต้องมาเดินป่าทริปเดียวกันเนี่ยนะ ไพรำสรุปจากที่เห็นกับตาตัวเอง เรื่องบังเอิญภาคบังคับและดูเหมือนจะหนีไม่ออกซะแล้ว อ้าวเหรอ ว้าวว้าวว้าวไม่ธรรมดาซะแล้วทริปนี้ วิน ฟังคำเหน็บเหน็บ สำเนียกน้ำเสียงหยันหยัน แค่คำแบบนั้นกับน้ำเสียงแบบนี้ช่วยปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ภาพรวมเรื่องราวได้เอง ยิ่งฟ้องกับที่เห็นซึ่งหน้าด้วยตาตัวเองยิ่งแล้ว ราวว่ามีเมฆทะมึนกำลังตั้งเค้าบรรยากาศมาคุชัดๆ นี่ตูนรีบเขย่าไหล่ให้วินสงบปากคำ แต่ตัวตูนเองก็แอบอดห่วงกับความบังเอิญครั้งล่าสุดไม่ได้ และใช่ จะเป็นอย่างไรถ้าคนเคยมีอดีตด้วยกันต้องมาร่วมทางยากลำบากด้วยกันอีกครั้ง หนีหน้ากันไม่ออกในทริปเดียวกันซะด้วยสิ แถมต่างฝ่ายต่างมากับคนปัจจุบันของตัวเองเนี่ยนะ อย่างนี้แล้วจะยังไงล่ะ มีดราม่าในป่าดิบชื้นหรอกหรือ ใช่ มันว้าวจริงๆ งานนี้มีหวังได้ก่อกองไฟด้วยถ่านไฟเก่าไหมเนี่ย วินหันมากระซิบแซวรู้กันข้างหูตูน หวังให้ขำๆกันเอง แต่วินก็เป็นวิน เป็นประเภทวัยรุ่นที่ไม่ระวังปากคำอยู่แล้ว ทำให้คำไม่ทันคิดและเสียงแซวที่คิดว่ากระซิบแล้วนั้น ไม่คิดว่ามันลอยไปเข้าหูใครๆบ้าง ไอ้นี่ก็แล้วของที่ฉันให้เตรียมมา เอามาครบแล้วแน่นะ ตอนนี้ยังมีเวลาเช็คเวลาซื้อ ทำไมไม่หุบปาก แล้วทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะบ้าง แล้วยาทากันยุงฉันล่ะ อยู่ในเป้แกแน่นะ ไม่ใช่ว่าลืมอีก ตูนต้องรีบเบี่ยงเบนความคิดวิน แกล้งทวงถามข้างๆคูๆเพื่อให้แฟนปากดีกลับมาสนใจเรื่องของตัวเอง อะไรอะไรแกก็เอามายัดใส่เป้ฉันเนี่ย ยัดไว้ตรงไหนก็จำเองละกัน จะให้ฉันหาให้ ไม่เจอหรอกนะ ยัดเองหาเอง วินกวนแฟนกลับเกรียนๆได้ผล